ข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติก เรื่องเพิ่มการสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลก การเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรือการ extension ของมนุษย์ เราอยู่ในการเคลื่อนตัวของเวลาและพื้นที่เพื่อช่วยโลกนั้นรักษาฟื้นฟูตัวเองและปรับดาวเคราะห์โลกของเราให้มีความถี่การสั่นสะเทือนที่เฉพาะเจาะจง วิญญาณที่ชันฉลาดนั้นกำลังจุติลงมาบนโลกมนุษย์ ความเป็นจริงในแบบสามมิติ และพวกเขาก็เกิดในครอบครัวที่ขัดแย้งกัน และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เพื่อที่จะได้นำจิตสำนึกที่เป็นตัวเอกของพวกเขานั้น และก็ยกระดับผู้ที่ล้อมรอบพวกเขา ด้วยวิธีนี้ในที่สุดโลกนั้นจะเพิ่มความถี่และการได้รับการสถาปนาขึ้นใหม่ ในฐานะของท่าเรือเสรีสำหรับการแสดงออกและการเผชิญหน้าของจักรวาล จากนั้นสถานที่แห่งนี้จะเป็นอาณานิคมของจักรวาล ถึงเวลาที่จะเกิดความฮึกเหิม ความปรองดอง และมันก็จะเป็นรูปแบบของการดำรงอยู่ของมนุษย์ ตลอดจนความร่วมมือและความสามัคคี การสร้างโอกาสที่มากขึ้นสำหรับทุกคน สิ่งเดียวกันนี้กำลังเกิดขึ้นในระดับสากล โลกนั้นเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของกาแล็กซี่และจักรวาลนี้ ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่เรื่องราวนี้ดำเนินมาอย่างยาวนาน เมื่อโลกไกอาผู้เป็นแม่ได้ผ่านการแปลงร่างของเธอ พลังจิตที่รวมกันของผู้อยู่อาศัยในโลกจะส่งข้อความถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเธอด้วย ซึ่งในที่สุดนั้นมันก็จะกระเพื่อมออกมาอย่างสั่นสะเทือน แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่หลวง ต่อวิธีการที่โลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่จะรับรู้ถึงความสวยงามนี้ได้ ดาวเคราะห์โลกของเรานั้นเราตั้งใจที่จะให้คุณนั้นมีมุมมองที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการนี้ และการให้มรดกดาวเด่นของคุณ ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์ ชาวอาร์คทูเรียน หรือว่าชาวไรเลียน หรือไรดัน มันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนั้นมีความรับผิดชอบมากขึ้น มีความกล้าหาญ มีความรักและมีมนุษยธรรมมากขึ้น บรรพบุรุษของจักรวาลของคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าและซับซ้อนกว่า และก็ครอบคลุมทุกอย่างมากกว่าที่คุณนั้นเคยรู้จักในปัจจุบัน จงจดจำบรรพบุรุษของคุณและค้นพบความจริงโบราณ ก็คือให้คุณนั้นจดจำการดำรงอยู่ทั้งหมด และให้คุณนั้นสามารถมองหรือว่าถูกมองว่ามันเป็นเกมที่สนุกที่จะเล่น แท้จริงแล้วมันเป็นเกมที่อาจยากขึ้น หากว่าผู้เล่นนั้นไม่เล่นโดยกฎศักดิ์สิทธิ์แห่งจิตวิญญาณ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องรู้ว่าสิ่งชั่วร้ายบางอย่าง และช่วงเวลาที่มืดมนหรือว่าจุดจบที่เลวร้าย มีสถานที่ในระดับของการสั่นสะเทือนบางอย่างเท่านั้น แต่สำหรับในระดับอื่นๆนั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้ ในเรื่องราวของการปรับเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หรือการ extension ของมนุษย์นี้ เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทุกประเภท ที่มารวมตัวกันบนโลกในเวลานี้ และหลายคนนั้นลงมาที่นี่เพื่อที่จะจัดการกับกรรมของตนเอง เพื่อให้พวกเขานั้นได้เติบโตต่อไปในการวิวัฒนาการหรือว่าค้นหารูปแบบใหม่ของพลังงานและความหมายของชีวิต และพวกเขาต้องทำให้แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นในจักรวาลนี้มีอิสระ เท่าที่พวกเขานั้นต้องการ ตัวอย่างเช่น เป้าหมายของภารกิจของชาวดาวลูกไก่พีอาเดียนส์ก็คือการหาทางเอาใจแม่เทพธิดา เนื่องจากว่าแม่ไกอาหรือว่าโลกไกอานั้น คือผู้ที่เราทุกคนนั้นเชื่อมโยงด้วย และเราทำงานร่วมกันเพื่อการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาจึงอยู่ที่นี่เพื่อที่จะช่วยเรา หลายสิ่งหลายอย่างนั้น หลายสิ่งหลายอย่างกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันทั้งทางด้านสงคราม ในวิกฤตของด้านเศรษฐกิจและภัยธรรมชาติต่างๆ สำหรับปรากฏการณ์ทุกประเภทนี้ทำให้ผู้คนนั้นสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ ในขณะที่ความเข้าใจของความเป็นจริงบนโลกนั้นกำลังหลุดลอยไป ให้คุณนั้นเข้าใจว่าทั้งหมดนี้มันเป็นไปตามคำสั่งของพระเจ้าหรือพระผู้สร้าง เวลานั้นกำลังเปลี่ยนแปลงและคุณก็ไม่ต้องตื่นตระหนกกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่คุณนั้นจะรู้สึกถึงความเบิกบานใจในตัวของคุณ มันเป็นเวลาที่คุณนั้นรอคอย และมันก็ได้เวลาตื่นแล้ว ฉันอยากเตือนคุณว่าเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ และเราก็อยู่เคียงข้างคุณในภารกิจเพื่ออิสรภาพของโลกนี้ ในฐานะคนทำงานส่องแสง Lightworkers เหล่าทำงานเหล่า Starseeds หรือว่านักรบแห่งแสง และทูตแห่งแสง คุณแต่ละคนนั้นมีความสามารถในการดึงคลื่นความถี่แสงเข้าสู่ร่างกายของคุณ แล้วก็ส่งไปทั่วโลก วิธีนี้ตัวโลกเองนั้นซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สั่นสะเทือน โลกก็จะสามารถเคลื่อนผ่านการเปลี่ยนแปลงของตนเอง แล้วก็เข้าสู่วงจรชีวิตใหม่ได้ แต่ผู้คนบางคนนั้นกลัวว่าโลกนั้นจะปนเปื้อนและเป็นมลพิษแล้วก็จะตาย แต่ว่าโลกไกอาผู้เป็นแม่นั้นคือสติปัญญาคือพลังงานที่บริสุทธิ์ โลกคือจิตวิญญาณ และโลกเธอนั้นจะผ่านขั้นตอนนี้และก็เติบโตอีกครั้ง เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะน่าขยะแขยงและยากลำบากทั้งหมด สร้างความแตกต่างและก็แรงผลักดันที่จำเป็นในการเคลื่อนย้ายและการกระตุ้นให้ผู้คน 7,000 ล้านคนบนโลกใบนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องเป็นตัวอย่างของกระบวนการนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณนั้นต้องการเห็นในโลกนี้ คนอื่นนั้นจะเห็นว่าคุณนั้นมั่นคง มีเหตุผลและมีความรัก และทำงานในนามของสันติภาพ และจะต้องการติดตามคุณในการเดินทางสู่สวรรค์นี้ คุณกำลังทำงานที่มีประสิทธิภาพในฐานะของสมาชิกของครอบครัวแห่งแสงสว่าง คุณกำลังนำเข้าสู่ยุคแห่งความคิดที่เป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นก็คือยุคทองใหม่ เมื่อคุณนั้นสามารถรับคลื่นที่ส่งมาจากมิติที่สูงกว่าได้ คุณจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้นได้ขึ้นอยู่กับพลังของจิตใจของคุณ การปฏิวัติจิตใจนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลกสำหรับตอนนี้ เราอาจกำลังก้าวข้ามข้อจำกัดทางด้านวัฒนธรรมและพรมแดนของประเทศ แต่ในไม่ช้าเราทุกคนจะมีมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถดำเนินภารกิจต่อไปในการก้าวขึ้นสู่มิติที่สูงกว่า และจำไว้ว่าคุณนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งสว่างของคุณ พวกเราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก โดย Boos Day